ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน โอกาสต่อนนี้ไป เป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ การฟังธรรมะเป็นการพัฒนาจิตใจของเรา ให้รู้ ให้ตื่น ให้เบิกบาน สมกับที่ได้ว่าเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธก็คือ บุคคลผู้ที่มีความรู้ มีความตื่น มีความเบิกบาน แต่ว่าชาวพุทธในปัจจุบันนี้ มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน วันนี้ก็ขอนำมาเสนอท่านผู้ฟัง ให้ได้ทราบว่า ชาวพุทธของเรา โดยหลักใหญ่ๆนั้นมีอยู่กี่ประเภท วันนี้ขอเสนอสี่ประเภท หนึ่ง เฮโลพุทธ สอง บรรพบุรุษพาถือ สาม มีชื่อในสำมะโนครัว สี่ เจ้าตัวมีศรัทธา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เป็นชาวพุทธแบบไหน แบบที่หนึ่ง เฮโลพุทธ ชาวพุทธประเภทนี้ไม่มีความ มั่นคงหนักแน่น ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้ข่าวยังไงก็เฮโลกันไป ได้ข่าว ว่าเกจิอาจารย์โน้น ดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ไม่ได้คิดให้แน่ชัดเสียก่อนว่าเป็นไปอย่างนั้นหรือไม่ เป็นจริงหรือเปล่าก็เฮโลกันไป แม้แต่ต้นไม้ก็เหมือนกัน ต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์อย่างโน้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็เฮโลกันไป อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าประเภทเฮโลพุทธ ไม่มีหลักในการประพฤติปฏิบัติ ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เรียกว่าประเภทตื่นข่าว ประเภทข่าวลือ เมื่อได้ข่าวที่ไหนก็เฮโลกันไปเฮโลกันไป ไม่มีหลักปฏิบัติที่มั่นคงแน่นอน ชาวพุทธแบบนี้ก็เรียกว่าเฮโลพุทธ ทีนี้ชาวพุทธประเภทที่สอง บรรพบุรุษพาถือ อันนี้หมายความว่า นับถือตามบรรพบุรุษ บรรพบุรุษเคยนับถือมาก็นับถือสืบๆกันมา ไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจ ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เช่นอย่างว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไรไม่รู้ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนับถือมา เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปวัดไปวาก็ไปสืบๆกันมา เห็นปู่ย่าตายายเคยทำบุญ เข้าพรรษาออกพรรษาก็ทำแต่ไม่รู้จักความหมาย ว่าท่านทำอย่างไรแม้แต่ไปเวียนเทียนนี้ ก็เห็นปู่ย่าตายายไปเวียนเทียนที่วัดในวันสำคัญทางศาสนาก็ไป แต่ไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจ ในวันสำคัญนั้นๆว่าเป็นอย่างไร นี่ นับถือตามบรรพบุรุษตามพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ชาวพุทธแบบนี้ก็เรียกว่า บรรพบุรุษพาถือคือถือตามบรรพบุรุษ ทีนี้ชาวพุทธประเภทที่สาม มีชื่อในสำมะโนครัว เวลาเรา จะไป ตั้งชื่อนะ เวลาเราจะไป ลงชื่อในสำมะโนครัว ก็จะมีช่องว่า เชื้อชาติอะไร สัญชาติอะไร นับถือศาสนาอะไร นี่ บางท่านก็จะบอกเขาว่าเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนับถือพระพุทธศาสนา แต่ว่านับถือตั้งแต่ชื่อในสำมะโนครัว ไม่ได้ศึกษาให้รู้ว่าแนวทางพระพุทธปฏิบัติ ของพระพุทธศาสนาคืออะไร ศีลก็ไม่รู้สมาธิก็ไม่รู้ปัญญาก็ไม่รู้ นี่ เพราะว่ามีเพียงชื่อในสำมะโนครัวเท่านั้น นั่นแหละ ชาวพุทธชาวพุทธประเภทที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้พัฒนาตนเอง มีแต่ชื่อในสำมะโนครัว ชาวพุทธประเภทนี้ก็เรียกกันว่า มีชื่อในสำมะโนครัว ชาวพุทธประเภทที่สี่ เจ้าตัวมีศรัทธาอันนี้ดีมาก ชาวพุทธประเภทนี้ได้ศึกษาได้ปฏิบัติได้พัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เมื่อเวลาถูกถามว่า หัวใจพระพุทธศาสนาคืออะไร ก็ตอบได้ทันทีว่า เว้นความชั่วทุกอย่าง สร้างความดีทุกชนิด ทำจิตให้ผ่องใส หรือเราจะตอบกันแบบง่ายๆก็คืออย่าหนึ่งจงสอง อย่าหนึ่งก็คืออย่าทำความชั่ว จงสองก็คือจงทำความดี จงทำจิตใจของเราให้ผ่องใส เมื่อถูกถามจะตอบได้ทันที หรือบางทีถามว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยดีอย่างไร พี่น้องชาวไทยจึงนับถือกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนกระทั่งปัจจุบัน ไม่จืดจางเลย เป็นเพราะอะไร ก็จะตอบได้ทันทีว่า พระพุทธศาสนานั้น ช่วยไทยให้อยู่รอด พระพุทธศาสนาช่วยชาติให้ปลอดภัย พระพุทธศาสนาช่วยพัฒนาจิตใจให้ดีงาม เพราะฉะนั้นบรรพบุรุษของชาวไทย จึงยกย่องนับถือศาสนาพุทธว่าเป็นศาสนาประจำชาติ นี่เขาจะตอบได้ทันที เพราะเขาได้ศึกษา ได้ปฏิบัติได้พัฒนามาโดยตลอด จะถามลึกเข้าไปกว่านั้นเขาก็ตอบได้เหมือนกัน เพราะเขาได้ศึกษามาอย่างถูกต้อง เอายกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าถูกถามว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยมีอุดมการณ์อย่างไร เขาก็จะตอบได้ทันทีว่าอุดมการณ์ของพระพุทธศาสนานั้นคือพระนิพพาน พระนิพพานคืออะไร เขาก็จะตอบได้ทันทีว่าพระนิพพานก็คือดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิง เพลิงกิเลสเพลิงทุกข์เนี่ยเผาจิตเผาใจของเราให้เราร้อน เราก็พยายามนั่งสมาธิภาวนา สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ใช้ตบะธรรมเผากิเลสให้หมดสิ้นไป ดับเพลิงกิเลสดับเพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิง จิตใจของเราก็สะอาดสว่างสงบเยือกเย็น ก่อให้เกิดสันติสุขโดยทั่วไป เอา ความหมายง่ายๆก็คือว่าเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาก็คือพระนิพพาน ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์นั่นเอง เขาก็จะตอบได้ทันที ทีนี้ถ้าเขาถามว่าหลักการของพระพุทธศาสนานั่นคืออะไร เขาก็จะตอบได้ทันทีเลยว่า หลักการของพระพุทธศาสนาก็คือ เว้นความชั่วทุกอย่าง สร้างความดีทุกชนิด ทำจิตของตนให้ผ่องใส สมัยใดทำใจให้ผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมีค่าเป็นราศี สมัยใดทำใจให้ราคี เหมือนมณีแตกหมดลดราคา เขาก็จะตอบได้ทันที ถ้าเขาถามว่าวิธีการของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง เขาก็จะตอบได้ทันทีว่า วิธีการของพระพุทธศาสนาในการปฏิบัติเพื่อให้ประสบความสำเร็จ บรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดนั้นก็คือ ต้องมีความอดทนอย่างยิ่ง นี่ต้องเน้นความอดทนลงไป ไม่กล่าวร้ายคนอื่น ไม่ทำร้ายคนอื่น สำรวมในศีล รู้จักประมาณในการกินอาหาร อยู่ในที่สงบสงัด มันฝึกจิตของตนให้สงบอยู่เสมอ นี่เขาก็จะตอบได้ทันที นี่ เพราะฉะนั้นชาวพุทธประเภทที่สี่นั้น เขาศึกษาให้รู้ให้เข้าใจในแนวทางประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เกิดศรัทธาความเชื่อ ปสาทะความเลื่อมใส ว่าในหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนให้เชื่อในหลักกรรม กรรมก็คือการกระทำ สอนให้เชื่อกรรม เชื่อผลแห่งกรรม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เมื่อเขาศึกษาได้ ถูกต้องถ่องแท้ แล้วก็เลื่อมใสศรัทธา เป็นชาวพุทธที่เรียกกันว่าปัญญาชน ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรด คุ้มครองสนับสนุนส่งเสริม ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ จงทุกทุกท่านเทอญ